กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็นี่เลยครับวันนี้คันที่เซลต้นจะพาทุกๆท่านมาดูนะฮะสำหรับใครที่ชอบความสวยความงามในสไตล์การแต่งของรถ อีซูซุ สองพันยี่สิบสอง แล้วท่านกำลังเล็งอยู่นะฮะว่าจะซื้อรุ่นอะไรดี จะตกแต่งแบบไหนดีนะฮะบางคนก็ชอบยกสูงบางคนก็ชอบโหลดนะครับส่วนอันนี้ครับเอายกสูงมาโหลด <laughs> นะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าคันนี้นะฮะไม่ได้มีการย้ายนงย้ายแหนบอะไร นะครับเป็นการจัดทรงนะครับเพื่อให้มัน ขยับ ความห่างระหว่างล้อกับซุ้มล้อลงมานิดหน่อยนะครับให้ได้ความสวยงามในสไตล์แบบซิ่งๆเข้ามาอีกนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ดัดแปลงช่วงล่างเยอะนะครับสำหรับคันวันนี้นะฮะที่ลูกค้านะฮะได้สั่งจองและตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็น Highlander เกรดตัว Z นะครับคุณผู้ชมราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยทำไมในใบราคา แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท เพราะว่าคันนี้บวกค่าสีขาวมุกไปแล้วก็จะเป็น แปดเก้าเก้า นะครับ ไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์แน่นอนนะครับอันนี้มาจากโรงงานเลยความครบถ้วนสมบูรณ์แบบของเกรดตัว Z กระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันมีไฟ daylight มาให้ นะครับไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะเห็นไหมที่เป็นโคมเหมือนกระจกเหมือนแก้วนะฮะเป็น แอล อี ดี ที่เราเห็นนะครับคันนี้นะครับมีการโหลดจัดทรงเปลี่ยนแม็กซิ่งนะครับแม็กซิ่งเราเรียกแม็กซิ่งแล้วกัน ที อี สามเจ็ด นะครับตัวก้านยกนี่เลยนะฮะ เป็นหยอดแดงนะครับคุณผู้ชม ยางเบอร์สอง หกห้า หกสิบขอบสิบแปดเป็นไซส์เดิมโรงงานนะครับข้างหน้านะฮะคันนี้มีสตัดปรับเกลียว นะครับปรับโหลดหน้าลงมา นี่ครับระยะความห่างจากซุ้มล้อ หนึ่งฝ่ามือ นะครับหนึ่งฝ่ามือนะครับอยู่ประมาณนี้แล้วเพราะถ้าเดิมๆจะสูงขึ้นมาอยู่ประมาณเลยหนึ่งฝ่ามือไปอีกประมาณสามนิ้วประมาณนี้นะครับอันนี้มีการโหลดลงมาเรียบร้อยแล้วเพื่อให้มันเข้าทรง นี่ครับมันก็จะดูประมาณนี้ถ้ามองจากด้านข้างนะฮะ เห็นไหมมันจะต่ำลงมานิดหน่อย นะครับ นี่ ส่วนด้านหลัง นะครับ หนึ่งฝ่ามือ นะครับแล้วก็อีกประมาณหนึ่งนิ้วชี้ประมาณนี้นะครับ ก็มีการโหลดจัดทรงลงมาถามว่าด้านหลังอะ โหลดอะไรโหลดยังไงนะครับเผื่อ เอฟ ซี อยากไปทำแล้วแบบ ผมไม่อยากย้ายแหนบนะครับไม่อยากดัดแปลงช่วงล่างเยอะเผื่อวันหนึ่งกลับคืนเดิมๆนะครับก็ช่วงล่างของคันนี้นะฮะ เป็นการดัดแหนบครับคุณผู้ชม นะครับดัดแหนบข้างหลัง นะครับไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ใส่กล่องหรือเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับเป็นการดัดแหนบ ก็จะได้รูปทรงที่ต่ำลงมาดูฮะปกติเนี่ยขอบกระบะจะสูงหัวไหล่ผมนะ นี่ฮะอันนี้ก็ลดลงมาเยอะเลยเหลือแค่อกแค่นั้นเองนะครับ นี่รูปทรงก็จะสวยงามมากขึ้น ส่วนการตกแต่งนะครับที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับเกรดตัว Z นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนมีตัวฉีดน้ำบนก้านปัดนะครับติดกันสาดเรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับจานรองมือเปิดติดเรียบร้อยเป็นโครเมียมแล้วก็บันไดข้างนะครับยังคงใส่อยู่ไม่ได้ถอดนะฮะจริงๆผมว่าถ้าโหลดประมาณนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะมันก็จะดูเต็มหน่อย นะฮะมันก็จะดูเต็มหน่อยเพราะว่ารถมันไม่ได้ถือว่าเตี้ยมากนะครับใส่ไปก็ดูเต็มดูสวยดี กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ ไฟเบรกนะฮะเป็น แอล อี ดี กันชนท้ายนะครับเป็นกันชน built-in นะครับเหยียบสอง step นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยหมด นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตัว Z เป็นรุ่นหนึ่งเลยไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่ต้องมียอดจองหมด นะฮะ เกรดตัว Z นะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีหรือหลายๆท่านอาจจะรู้จักตัวนี้ก่อนเกรดตัวอื่นเลยก็คือ ความพิเศษของเขานะมันอยู่ที่ นี่ฮะแผงประตูหุ้มหนัง เบาะเป็นเบาะหนังนะฮะคุณผู้ชมการดูแลทำความสะอาดนะฮะรถกลิ่นอับนะครับต้องบอกว่าเบาะหนังเนี่ยจะทำได้ดีกว่าเบาะผ้า นะครับแผงประตูก็หุ้มมาหมดแล้วนะครับดูการตกแต่งทำโทนสีดีไซน์ครับมีสีดำ piano black มีสีเทาตัดสีบรอนซ์ นะฮะและที่สำคัญนี่ที่หลายๆคน เฟ้นหา <laughs> ต้องบอกว่าเฟ้นหานะครับก็เป็นแอร์แถวหลัง นะครับตัว Z จะมีมาให้เรียบร้อยสำหรับเจ้าตัวแอร์แถวหลัง นี่ สัญญาณการขโมยนะครับวันหนึ่งขึ้นไปดูรถบนโชว์รูมนะครับถ้าอยากรู้ว่าคันไหนรุ่นไหนมีสัญญาณการขโมยหรือเปล่าให้ดูที่สติกเกอร์ตัวนี้ได้เลยอันนี้เราไม่ได้มาติดเองนะมันติดมาจากโรงงานนะฮะถ้าคันไหนที่มีสัญญาณการขโมย เปิดเข้ามาที่ภายในครับออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงมีออโต้ฝั่งคนขับพับไฟฟ้านะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าหลายๆท่านจะถามผมว่าเซลต้นครับอันนี้เวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกพับไหมไม่พับนะ นะครับอันนี้ไม่พับนะเราต้องกดพับเองที่ตรงนี้นี่ถึงจะพับ นะครับแบบนี้นะนะครับฉะนั้นยังไม่ได้พับออโต้เวลาล็อกรถ เบาะหน้านะครับ เบาะหนังเป็นคูแม็กนะฮะคุณผู้ชมนี่นะครับ วัสดุหนังนะครับที่ช่วยในการลดความร้อนนะครับ ลดเราความร้อนคลายความร้อน เบาะหนังจะเย็นกว่า หนังปกติทั่วๆไปนะครับ เบาะจะยกสูงต่ำได้ นะครับ ถ้าใครอยากได้เบาะที่ยกสูงต่ำนะครับ ท่านต้องซื้อตัว Z ขึ้นไปเท่านั้น ส่วนเรื่องการแปลงล้างข้างนอก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเผื่อใครออกตัว S ไปแล้วอยากให้มันยกขึ้นได้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลายข้างนอกทำได้หรือยัง นะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังนะ มี cruise control ให้ มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยให้ นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีให้ นี่ครับ การเปิดปิดไฟหน้าไฟตัดหมอกอยู่ที่ก้านปัดหมดเลย นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้ หน้าจอพร้อมกล้องถอยนะครับ แสดงผลอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นะฮะ นี่ นะครับ ใครที่ชอบตัว Z นะครับ แล้วกำลังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ เซลต้นครับ ผมจะ ตกแต่งดีไหม นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ความชอบแล้วกันนะครับ ส่วนการโหลดนะครับ ผมก็เอาอันนี้ไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากให้มันเข้าทรงหน่อย แต่ไม่อยากถึงขนาดย้ายนงย้ายแหนบดัดแปลงอะไรพวกนี้เยอะ เปลี่ยนช่วงล่างเยอะนะฮะ ก็แบบนี้ก็ได้ นะครับ ก็สวย ไปอีกแบบหนึ่งเข้าซุ้มไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมก็ดาวอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนั่นแหละครับผมก็ถ้าใครสนใจนะฮะยังไงก็ทักมาสอบถามเซลล์ต้นได้นะครับ กดที่ลูกศรข้างล่างนะฮะจะมีพวกเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี Line อยู่นะครับ ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้ละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมและที่สำคัญที่อยากจะบอกสำหรับใครที่วันรับรถนะครับ สงสัยว่ากุญแจผมได้กี่ดอกนะครับ ปัจจุบันได้แค่สองดอก นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ